เธอจะเลือกเริ่มต้นใหม่หรือยอมให้ความสัมพันธ์เก่าครอบงำชีวิต เรื่องราวของสาวคนหนึ่งที่พยายามจะก้าวออกจากอดีตที่เจ็บปวดแต่กลับต้องเผชิญหน้ากับหนุ่มสุดฮอตที่ไม่ยอมปล่อยมือ เขาจะทำให้เธอกลับไปที่เดิมหรือจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิด มาร่วมติดตามตอนจบที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลสาวย้อนมาวัยสิบเจ็ดต้องการเริ่มชีวิตใหม่แต่หนุ่มสุดฮอตกลับเข้ามาตามตื้อจนหัวใจเธอวุ่นวายเกินควบคุม เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในเช้าวันใหม่ ฉันลืมตาขึ้นมามองที่กระจก ภาพสะท้อนของฉันในวัยสิบเจ็ดปีย้อนกลับมาอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องทนทุกข์กับอดีต ไม่ต้องปล่อยให้ความทรงจำที่เจ็บปวดมากวนใจอีกต่อไป แต่ทว่าความเงียบสงบกลับถูกทำลายเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อ จอม ปรากฏบนหน้าจอ หัวใจฉันกระตุกขึ้นทันที ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาติดต่อมา แต่ครั้งนี้มันแตกต่าง เขาบอกว่าอยากเจอ คำพูดที่ทำให้โลกของฉันหมุนรอบอีกครั้ง เจอกันหน่อยนะฉันคิดถึงเธอ เขายังไม่เลิกตามตื้อ เหมือนกับทุกครั้งที่เราเคยห่างกัน ฉันส่ายหน้า ไม่อยากให้เขารบกวนชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น แต่ความรู้สึกที่ไม่เคยลบไปจากหัวใจมันยากจะต้านทาน ตัดสินใจเดินออกจากบ้านไปที่คาเฟ่ที่คุ้นเคย บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยแสงแดดที่สาดส่อง ทุกคนดูสบายใจและไม่มีอะไรให้วิตก จนกระทั่งฉันมาถึงที่นั่งประจำ เขานั่งอยู่แล้ว ท่าทางเขาดูดีเหมือนเคย แต่ครั้งนี้มีบางอย่างในสายตาของเขา มันไม่ใช่แค่การอยากเจอ มันเหมือนมีบางสิ่งที่พยายามจะดึงฉันกลับไปยังอดีต ฉันนั่งลงข้างๆเขา สายตาของเขาจับจ้องมาที่ฉัน และแล้วคำพูดจากเขาก็ทำให้หัวใจฉันสถาน อยากให้เรากลับมาเหมือนเดิมไหม ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา เหมือนมีอะไรบางอย่างแตกสลายในหัวใจฉัน ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นหมอก ความรู้สึกที่หลบซ่อนอยู่ในใจมานาน มันกลับมาอีกครั้ง ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนยากจะควบคุม เขายิ้มให้ฉัน แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโดนดึงเข้าสู่กระแสที่ไม่มีทางออก สัมผัสแค่เล็กน้อยจากเขา ทำให้ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมาพันรอบตัวฉัน ฉันพยายามสลัดความคิดนั้นออกไป แต่แล้วเขาก็พูดขึ้นอีกครั้ง เราจะเริ่มต้นใหม่กันไหม เสียงของเขาดังก้องในหัวฉัน เหมือนกับการสะกดจิตที่ฉันไม่สามารถหลีกหนีได้ ลมหายใจฉันติดขัด ความรู้สึกวุ่นวายเกินควบคุม แต่ฉันไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ แค่ยิ้มและทำเหมือนทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ในใจฉันกลับรู้ดี ว่าความสงบที่ฉันต้องการ มันจะไม่มาหากเขายังอยู่ในชีวิตฉัน เขาเข้ามาในตอนที่ฉันกำลังพยายามเริ่มต้นใหม่ และฉันจะทำอย่างไรกับความรู้สึกนี้ดี ความรู้สึกนั้นยังคงกดทับหัวใจของฉัน ทุกคำพูดที่เขาพูดออกมาเหมือนกับเงื่อนไขที่ผูกมัดฉัน ไม่มีทางออก เหมือนกับการเดินเข้าไปในหลุมลึกที่ไม่มีวันขึ้นได้ ฉันพยายามหันหน้าหนี มองไปทางอื่นเพื่อจะหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่กำลังจะครอบงำตัวเอง แต่เขากลับเอื้อมมือมาแตะที่มือของฉัน สัมผัสนั้นเหมือนกับไฟที่ลามไปทั่วร่างกาย ทำไมหนีไป ฉันแค่อยากให้เรากลับมาเหมือนเดิม เขาพูดเสียงเบาแต่คำพูดของเขากลับดังก้องในหัวใจของฉัน ความรู้สึกที่สับสนมันยากจะอธิบาย เหมือนกับการต่อสู้ระหว่างอดีตและอนาคต มือของฉันสั่น พยายามจะดึงมือออกจากมือเขา แต่มันไม่ง่ายเลย มันเหมือนมีแรงดึงดูดที่ฉันไม่สามารถต้านทานได้ ฉัน ฉันไม่อยากกลับไป คำพูดนั้นหลุดออกจากปากฉันอย่างยากลำบาก แต่ในใจฉันกลับมีความกลัวที่ซ่อนอยู่ กลัวว่าคำพูดของฉันจะไม่เพียงพอที่จะหยุดเขา กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจ เขาหยุดนิ่งไปสักพัก ใบหน้าของเขาไม่แสดงอารมณ์มากนัก แต่สายตาของเขามองฉันด้วยความเศร้า ถ้าเธอยังไม่พร้อมฉันจะรอ คำพูดนั้นเหมือนกับการกระชากใจฉันออกจากความสงบ เขาไม่พูดอะไรอีก เพียงแค่ยิ้มให้ฉันเบาๆ เหมือนกับเขารู้ว่าฉันต้องการเวลา แต่เวลานั้นมันจะยิ่งทำให้ความรู้สึกของฉันยิ่งวุ่นวายขึ้น หลังจากที่เขาลุกออกไป ฉันนั่งอยู่ในคาเฟ่เงียบๆ ความคิดและความรู้สึกทั้งหมดมันชนกันอยู่ในหัว สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคืออะไร ทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยฉันไป บรรยากาศรอบตัวกลับกลายเป็นหนาวเย็น เหมือนกับการสูญเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญ และฉันก็เริ่มรู้ตัวว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหัวใจ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข้างนอกฝนเริ่มตก เม็ดฝนกระทบกระจกหน้าต่าง เสียงนั้นมันเหมือนกับเสียงที่สะท้อนความรู้สึกในใจฉัน ความรู้สึกที่ไม่ได้หายไปตามกาลเวลา แต่กลับยิ่งซับซ้อนขึ้น ฉันยืนนิ่งอยู่ในความมืดของตัวเอง รู้ตัวดีว่าฉันไม่สามารถหลีกหนีจากความรู้สึกนี้ได้ และในที่สุดฉันก็ยอมรับ ว่าความสงบที่ฉันต้องการอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกของความจริง แต่เป็นแค่ฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงความเงียบในคาเฟ่เริ่มทวีความหนาวเย็นขึ้น เสียงฝนที่ตกหนักท่ามกลางความมืดดูเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกในใจฉัน ทุกสิ่งรอบตัวดูห่างไกลและไม่เป็นมิตร เหมือนกับฉันกำลังหลงทางในที่ที่ไม่รู้จัก ฉันตั้งใจจะลุกจากที่นั่งและออกไป แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นถนน เหมือนกับเส้นทางชีวิตที่ฉันเคยมั่นใจ กลับเต็มไปด้วยหมอกและความไม่ชัดเจน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อของเขาปรากฏขึ้นมา แต่ครั้งนี้ฉันไม่กล้ากดรับ มือของฉันสั่นอยู่บนหน้าจอ ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เพราะในใจฉันเต็มไปด้วยคำถาม ว่าเขาต้องการอะไรจากฉันจริงๆ ฉันไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมา แต่มันเหมือนกับการห้ามลมไม่ให้พัด บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เขาทำให้หัวใจฉันสับสน แต่ทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ มันทำให้ความกลัวและความอยากจะหลีกหนีกลับมีพลังขึ้น ฉันถอนหายใจออกมา ความรู้สึกของฉันมันเหมือนน้ำท่วมที่ไม่สามารถหยุดได้ และในที่สุด ฉันก็ตัดสินใจกดรับโทรศัพท์ เสียงของเขาดังเข้ามาในหู เธอคิดยังไงกับสิ่งที่เราพูดไปเมื่อคืนนี้ เสียงของเขาดูเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหมาย ฉันไม่รู้จะตอบเขาอย่างไร คำพูดเหล่านั้นลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบาย ทุกคำที่เขาพูดเหมือนกับการย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เขาบอกว่าเขายังรอ และมันทำให้ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในหัวใจ ความคาดหวังที่เขามีต่อฉัน มันเหมือนกับพันธนาการที่ยากจะหลุดพ้น หลังจากที่เขาวางสายไป ความรู้สึกนั้นกลับมาอีกครั้ง เหมือนกับการที่ฉันตกลงไปในหลุมลึกที่เต็มไปด้วยความสับสน คำถามซ้ำๆว่าฉันควรจะทำอย่างไร เพื่อตัดขาดจากอดีตที่ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ การเริ่มต้นใหม่ที่ฉันหวังว่าจะได้พบ กลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยากลำบากเกินไป และในที่สุด ฉันก็เข้าใจ บางครั้งการหันหลังให้กับอดีต ก็ไม่สามารถทำได้ง่ายๆ เพราะมันฝังลึกอยู่ในหัวใจ และมันยังคงดึงฉันกลับไปทุกครั้งที่ฉันพยายามจะหลีกหนีในคืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ท่ามกลางความมืดมิดและเสียงฝนที่ยังคงตกหนัก ความคิดในหัวฉันหมุนวนไปมา ทุกคำพูดของเขาดังก้องในใจ เหมือนกับเสียงที่ไม่ได้รับการตอบสนอง แต่ก็ยังคงดังก้องอยู่ไม่หยุด ฉันพยายามหาคำตอบ แต่ยิ่งพยายามหาคำตอบ ยิ่งเหมือนกับการเดินทางที่ไม่มีจุดหมาย ทุกทางที่ฉันพยายามจะหลีกหนี กลับถูกดึงเข้าไปในความรู้สึกเดิมๆที่ไม่เคยหายไป ฉันรู้ดีว่าเขายังอยู่ที่นั่น ในมุมหนึ่งของชีวิตฉัน ไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน แต่ความรู้สึกนั้นมันยังคงจับจองพื้นที่ในหัวใจ ในเช้าวันถัดมา ท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้น แสงแดดที่แยงตาเข้ามาในห้อง เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่ฉันพยายามจะสร้าง แต่ทุกอย่างกลับรู้สึกเหมือนกับการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยรอยแผล ฉันลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มเปิดออก ความสดใสของแสงแดดไม่สามารถทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นได้ ในใจยังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย โทรศัพท์ของฉันดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นข้อความจากเขา วันนี้อยากเจอเธอไหม คำถามที่เรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจฉันกระตุกขึ้นมาอีกครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงให้กลับไปในวงจรเดิม ในขณะที่ฉันพยายามหาทางเดินออก เขากลับยังไม่ยอมให้ฉันไป เหมือนกับการยึดครองพื้นที่ในชีวิตของฉัน ที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ฉันยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองไปที่ความสับสนในใจตัวเอง และความว่างเปล่าที่อยู่ข้างใน ในที่สุดฉันก็เข้าใจ ว่าไม่ว่าจะทำอย่างไร บางครั้งสิ่งที่เราอยากจะหลีกหนี มันก็ไม่สามารถหายไปจากชีวิตเราได้เลย การตัดสินใจจะต้องเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง ฉันหันกลับไปมองที่โทรศัพท์ แล้วตัดสินใจส่งข้อความกลับไป วันนี้คงไม่สะดวก คำตอบที่ดูเหมือนง่าย แต่ในใจฉันกลับรู้สึกเหมือนกับการตัดใจจากบางสิ่งที่เคยสำคัญ แต่เมื่อกดส่งข้อความนั้นไป รู้สึกเหมือนกับการโยนก้อนหินลงในน้ำ และรอดูว่าโดนคลื่นแห่งความรู้สึกนั้นจะกระทบอะไรกลับมา ทุกครั้งที่ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้า มันกลับมีบางสิ่งดึงฉันกลับไป และฉันยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ฉันจะสามารถหลุดพ้นจากวงจรที่ซับซ้อนนี้ได้ แต่ตอนนี้ สิ่งเดียวที่ฉันสามารถทำได้ คือการเฝ้ารอดูว่าอนาคตจะพาฉันไปที่ไหน และหวังว่าฉันจะสามารถหาคำตอบจากภายในตัวเองได้ในสักวันหนึ่งเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่ใจของฉันยังคงเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ทุกวันเหมือนเป็นการเดินในอุโมงค์มืด ที่ไม่มีแสงสว่างที่ชัดเจนว่าจะไปถึงที่ไหน แม้จะพยายามเติมเต็มชีวิตใหม่ด้วยกิจกรรมต่างๆ การออกไปเที่ยวหรือทำสิ่งที่เคยฝันจะทำ แต่ความรู้สึกภายในกลับยังคงวงเวียนอยู่ในอดีต เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่เคยถูกปล่อยวาง ในวันที่แดดอ่อนๆที่ฉันเลือกจะเดินออกไปที่สวนสาธารณะ บรรยากาศรอบตัวดูสดชื่น แต่มันก็เหมือนกับแค่ภาพที่สวยงาม ที่ไม่ได้สะท้อนความรู้สึกภายในใจของฉันเลย ระหว่างที่เดินอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฉันเผลอคิดถึงเขาอีกครั้ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนจะหยุดอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะพยายามเดินหน้าหรือหันหลังกลับ มันก็เหมือนกับการอยู่ในที่ที่ไม่มีทางออก แล้วสายตาของฉันก็ไปสะดุดกับบางสิ่ง เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉันมากนัก ใบหน้าของเขายังคงเหมือนเดิม มีรอยยิ้มที่ดูอบอุ่น แต่มันทำให้ใจฉันหวิว เขาเดินเข้ามาใกล้ สายตาของเขาจับจ้องไปที่ฉัน เหมือนรู้ทันว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะลืมเขา หรือแม้แต่จะปล่อยให้เขาหายไปจากชีวิต เธอยังจำสิ่งที่เราผ่านมาด้วยกันได้ไหม เสียงของเขาดังก้องในใจฉัน คำถามที่ไม่เคยหายไปไหน และมันเหมือนจะเปิดประตูให้กับความรู้สึกที่ฉันพยายามจะปิดไว้ ฉันไม่รู้จะตอบเขาอย่างไร เพราะในใจฉันยังคงสับสน ระหว่างสิ่งที่ฉันต้องการกับสิ่งที่เขาต้องการ ระหว่างการเริ่มต้นใหม่และการกลับไปหาความสัมพันธ์เก่า เขายิ้มให้ฉัน ไม่พูดอะไรเพิ่มเติม แค่ยืนอยู่ข้างๆฉันในช่วงเวลานั้น มันเหมือนกับการยอมรับความจริงที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ และในขณะที่เราเงียบอยู่ตรงนั้น ฉันรู้ว่าไม่ว่าจะทำอย่างไร เราคงจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือการกลับไปที่เดิม การตัดสินใจในตอนนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ความรู้สึกที่ฉันเคยพยายามจะละทิ้ง มันกลับมาพร้อมกับเขาในช่วงเวลานี้ เหมือนกับการกลับไปเริ่มต้นใหม่ แต่บางทีการเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันอาจจะเป็นการย้อนกลับไป เพื่อให้ได้เห็นสิ่งที่เราพลาดไป และในที่สุด มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราต้องตัดสินใจ ว่าเราจะไปต่อหรือปล่อยมือจากกัน เวลาผ่านไปในเงียบงัน เขายังคงยืนอยู่ข้างๆฉัน ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไร แต่ความเงียบที่ค่อยๆแทรกเข้ามา กลับกลายเป็นการพูดที่มากที่สุด ฉันหันมามองเขา เห็นแววตาของเขาที่ไม่เคยเปลี่ยน แต่มันกลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับการได้มองเห็นสิ่งที่ลึกที่สุดในใจของตัวเอง ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในตัวฉันมานาน เหมือนกับการย้อนกลับไปหาความจริงที่เราเคยหลบเลี่ยง ในที่สุด ฉันตัดสินใจพูดออกไป ฉันไม่แน่ใจว่าจะไปต่อได้ไหม คำพูดที่หลุดออกมาด้วยความรู้สึกที่หนักหน่วง แต่ฉันก็รู้ว่ามันเป็นคำพูดที่ทำให้ใจฉันเบาลง เขาเงียบไปสักพัก แล้วเขาก็ยิ้มให้ฉัน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เหมือนกับเขารู้ดีว่าอะไรที่ฉันต้องการ และสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่ใช่การรั้งฉันไว้ แต่คือการให้ฉันเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเธอคิดว่ามันไม่ใช่ฉันก็เข้าใจ คำพูดของเขาฟังดูเหมือนการปล่อยไป แต่กลับมีความหมายมากมายในนั้น มันเหมือนกับการยอมรับการเปลี่ยนแปลง และการปล่อยให้สิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไปตามทางของมัน เรายืนอยู่ที่นั่นในความเงียบ ในขณะที่สายลมเริ่มพัดผ่าน เหมือนกับการปล่อยวางบางสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจ ฉันรู้ว่าในที่สุด มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องก้าวไปข้างหน้า และปล่อยให้เรื่องราวของเราจบลงที่นี่ ขอบคุณนะ ฉันพูดออกไปเบาๆ คำขอบคุณที่มาจากใจ เขาพยักหน้า ฉันจะรอวันที่เธอพร้อม แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งให้ฉันยืนอยู่กับความคิดของตัวเอง ในขณะที่เขาหายไปจากสายตา ฉันก็รู้ว่าเรื่องราวนี้ไม่ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นการปิดฉากที่เหมาะสม เพราะฉันได้เลือกที่จะก้าวออกจากความรู้สึกที่เคยผูกมัด และเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ จากนั้น ฉันหันกลับไปมองท้องฟ้าที่เริ่มจะมืด ท้องฟ้าที่ไม่เคยหยุดหมุน และในที่สุด ฉันรู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับการที่ฉันเลือกจะก้าวไปข้างหน้า อย่างไรเสียความสงบในใจ มันก็ต้องมาจากการปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันเดินไปข้างหน้า พร้อมกับหัวใจที่เบาลง และรู้ว่าฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ในทางของตัวเอง